ผมจะบอกว่ามันก็คือกบฮอร์นฟรอกนะครับผมถ้าไม่เชื่องนะงับมือผมได้เนี่ยลงไปผมโอ้ย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเพราะว่า ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนมาดูกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเรานะครับผมสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเราก็อยู่ ในนี้แล้วครับผมนี่อยู่ในกล่องทุกคนเห็นไหมมันคืออะไรมองเห็นหรือเปล่า ผมจะบอกว่ามันก็คือกบฮอร์นฟรอกนะครับผมหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะกบฮอร์นฟรอกมันคืออะไรก็เป็นกบ ที่อยู่ทางทวีปอเมริกาใต้นะครับแถวอาร์เจนตินา ก็กบฮอร์นฟรอกที่ชื่อว่าฮอร์นฟรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่จะให้ดูครับ อยู่ในนี้อยู่ในนี้ โอ้โอ้โอ้โดดเฉย อย่าโดดสิ ดูตรงตามมันนะฮะตรงฮอร์นฟรอกหรืออีกเรียกอีกอย่างก็คือกบ Pac-Man frog นะครับผมที่เป็นเกมเดี๋ยวเราเก็บก่อนโดดลงไปแล้ว ก็นี่กบของเราเป็นไงสีเขียว จริงๆกบฮอร์นฟรอกมีหลายสีนะครับผมมีสีเขียวสีเหลืองสีช็อกโกแลต โอ้โหมีเยอะเลยครับผม แต่สีเขียวเนี่ยจะเป็นที่ถูกที่สุดละมีเยอะที่สุด ก็เดี๋ยวเรา วันนี้เราจะพามันอาบน้ำนะครับผมพามันเล่นน้ำก็เดี๋ยวเราไปดูกัน และตอนนี้นะครับผมนี่เราก็เตรียม น้ำที่จะให้กบว่ายน้ำนะครับผมคือจริงๆกบฮอร์นฟรอกเนี่ยไม่ชอบน้ำนะมันจะไม่อยู่ในน้ำ กบฮอร์นฟรอกเป็นกบที่จะอยู่บนบกเป็นส่วนใหญ่ เป็นกบก็จริงนะครับแต่ไม่ค่อยอยู่ในน้ำว่ายน้ำนี่คือถ้าอยู่นานๆจมน้ำตายได้เลยนะครับผม ที่เลี้ยงของเราเลยก็ต้องเป็น แบบนี้นะฮะ นี่โฟกัสไหม ไอ้ที่เห็นเหลืองๆนี่ไม่ใช่อะไรมันคือ sphagnum moss นะครับผม sphagnum moss เนี่ยก็เป็นมอสที่เอาไว้เลี้ยงพวกสัตว์เลื้อยคลาน เลี้ยงพวกปูเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรได้เยอะแยะครับนี่ เราก็จะใส่ไว้แบบนี้ เดี๋ยวโฟกัสไหมอ่ะ เขียวๆอันนี้ก็คือ ฟองน้ำนะครับผม นี่ จริงๆตอนเราได้มานี่ตัวประมาณเหรียญ10นะครับตอนนี้โตขึ้นเยอะเลยอาหารสำหรับเขานะครับผมก็จะเป็นพวก เนื้อปลานะครับผมเนื้อกุ้งแมลงต่างๆได้หมดนะครับผมแต่พวกเนื้อหมูเนื้อไก่เราจะไม่แนะนำครับเพราะว่ามันจะย่อยยาก เราจะให้อาหารประมาณ 2-3 วันให้ทีนะครับผมให้เป็นชิ้นๆเราเพิ่งให้ไปเมื่อวานวันนี้ก็เลยไม่ให้เมื่อวานให้เป็นเนื้อกุ้งไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพามันมาย่อยนะครับโดยการว่ายน้ำนั่นเอง นี่เราก็เตรียมน้ำแล้ว ลืมบอกครับกบอันนี้เราตั้งชื่อมันว่าเจ้าชาเขียวสีเขียวนะครับเป็นสี normal ของมันเลยเดี๋ยวดูตอนมันว่ายน้ำ เราเอามันลงน้ำเลยดีกว่า ตอนเอามาใหม่ๆมันไม่ดื้อพอเลี้ยงไปเลี้ยงมาโตๆเริ่มดื้อเด็กหน่อยก็งับนิ้วแล้วครับผม เป็นกบที่ชอบงับ ดูท่าว่ายน้ำฮะ อ๋อดู แล้วก็ปล่อยไปแบบนี้ประมาณ10นาทีนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นการขับถ่ายด้วยแล้วก็ให้มันย่อยนะครับผม จากการกินนี่ไม่อึมาหลายวันแล้วเนี่ย ปล่อยให้เขาว่ายไปแบบนี้นะครับผมเราก็จะ ให้เขาพักขึ้นมาบนมือเราบ้างเวลาเหนื่อยเขาเหนื่อยนะครับนี่ สีสวยเลยครับผมสีเขียวโดดไหมโดดแน่ ดูเขาพองตัวเลย อุ้ย นี่ถ้าไม่เชื่องนะงับมือผมแล้วเนี่ยลงไปผมโอ้ย ก็นี่แหละครับ หยุดอยู่บ้านไม่มีอะไรแล้วก็อยู่กับสัตว์เลี้ยงของเรา เฮ้ย โอ้ยไม่โฟกัส โดดไป ปล่อยเขาไว้แบบนี้ เหนื่อยแล้วเด็กไปดูท่าว่ายน้ำ ดุกดิกดุกดิก ดู เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เรามีตัวเดียวนะครับเนี่ย เราก็แค่เราเอามาลองเลี้ยงก่อนถ้าเลี้ยงรอดยังไงเดี๋ยวเราก็อาจจะหามาเพิ่มนะครับ ส่วนพวกนี้เราเพิ่งล้างไปเมื่อวานไม่ต้องเปลี่ยน พวกนี้เราควรล้างบ่อยๆนะเพราะว่ามันหมักหมมพวกเชื้อโรคอะไรพวกนี้มอสพวกนี้คือเวลา กบมันไปนอนมันขี้มันฉี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหมักหมมอยู่ในนี้นะครับผมเราควรเปลี่ยนบ่อยๆถ้า ไม่เปลี่ยนเลยมันก็เป็นเชื้อโรคนะครับทำให้กบของเราเนี่ยไม่สบายได้ผิวหนังกบเนี่ยเบาบางมากนะครับผม ตอนนี้เราสำหรับเพศนะครับเรายังดูเพศไม่ได้ต้องรอโตก่อนคือตัวผู้มันจะมีเหนียง อยู่ตรงใต้คอแล้วก็จะมีปานที่ปลายนิ้ว ข้างหน้านะครับ ตัวเมียก็จะใหญ่กว่าตัวผู้เยอะเลย กบฮอร์นฟรอกเนี่ยจะมีอายุประมาณ 7-10 ปีนะครับผมถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ยอยู่ได้เป็น10 ปี แต่ของเราอันนี้น่าจะประมาณไม่กี่เดือนเองนะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็ พอแล้วครับผม ว่ายนานละ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะอึเอง ไป ก็ กลับเข้า กล่องเรียบร้อย กล่องของเราก็จะประมาณนี้ กล่อง นี่ ตอนเอามาตัวนิดเดียวนี่ตัวเท่าเล็กกว่าฝาขวดน้ำ ตอนนี้เนี่ย ใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้ว จริงๆนะครับมอสไม่ควรใส่ก็ได้สเฟกนัมมอสเนี่ยเลี้ยงเปล่าๆแบบเนี้ยเอาหาอะไรให้มัน ขาให้มันเกาะแบบเนี้ยสีเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยได้เอาเป็นฟองน้ำหรือตะข่ายอะไรก็ได้ใส่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยอย่างนั้นจะดีกว่าสะดวกต่อการถ่ายน้ำนะครับผม แบบนี้คือยุ่งยาก แต่มอสเนี่ยถ้าเราจะเปลี่ยนคือ เราเอามันไป จุ่มน้ำแล้วก็บีบนะครับบีบแล้วตากแดดให้แห้งอันนี้ก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้ครับ โอเคสำหรับกบฮอร์นฟรอกของเราวันนี้เราก็พามาอาบน้ำพามาว่ายน้ำเล่นนะครับส่วนอาหารเราไม่ได้กินวันนี้ครับเราให้กินไปแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันอีกทีนะครับสำหรับการให้อาหารกบฮอร์นฟรอกก็วันนี้นะครับผมคลิปก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกับกบของเราสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับผม ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมช่วงนี้เราจะพยายามลงคลิปบ่อยๆแต่จะเป็นคลิปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง KID DING studio ของเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not lonely, just a bit tired of this fucking shit. Nothing that I write can make me feel good. Victim of the great machine, in love with everything I see. Neon lights surrounding me, I indulge.